คาร์ดิโอเยอะแล้วกล้ามเนื้อเราจะหายจริงไหมต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยผมมาทำคาร์ดิโอเยอะมากคือแค่วิ่งอย่างเดียวนี่ก็คืออย่างน้อยวันละ10กิโลแล้วนะครับนี่ยังไม่รวมกิจกรรมพวกว่ายน้าหรือปั่นจักรยานอีกแล้วตอนนี้เราสองคนก็ซ้อมโปรแกรมเพื่อไปแข่งฟูลมาราธอนวิ่งที่42กิโลนะครับแล้วยังจะลงไอรอนแมนอีกในปีหน้าก็คือเป็นไตกีฬานะครับว่ายปั่นแล้วก็วิ่งประเด็นก็คือเราสองคนเนี่ยไม่อยากสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ยังอยากสร ก็รับไม่ได้เท่าไหร่นะครับก็เลยพยายามจะหาวิธีนะครับก็เลยจะมาบอกทุกคนว่าเราสามารถทําคู่กันได้นะครับทั้งปอดกับปัวใจแล้วก็ยังคงเพิ่มกล้ามเนื้ออยู่แล้วก็ไม่เสียกล้ามเนื้อนะครับเหตุผลที่ทําคาร์ดิโอแล้วกล้ามเนื้อเราหายเนี่ยหลักๆเกิดจากการที่เรากินไม่พอนะครับพอกินไม่พอร่างกายก็จะดึงกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานนะครับก็อาจจะสูญเสียกล้ามเนื้อได้หรือแม้แต่ว่าพอเราทาคาร์ดิโอเยอะนะครับเราก็ให้ความสําคัญกับเวทเทรนนิ่งน้อยลงพอฝึกเวทเทรนนิ่งน้อยลงเนี่ยร่างกายก วิธีการที่ทําให้กล้ามเนื้อเราไม่หายเนี่ยสำคัญอันแรกเลยอันดับแรกเลยก็คือการกินให้ถึงนะครับเราต้องกินให้เยอะเข้าไว้ถึงแม้เราจะคาร์ดิโอเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าเย็นก็ตามถ้าเรากินถึงกินเยอะเข้าไว้นะครับโดยเฉพาะโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตยังไงเราก็จะไม่มีทางที่จะเสียกล้ามเนื้อได้เด็ดขาดน,นะครับแล้วก็ยังคงต้องฝึกเวทเทรนนิ่งไว้นะครับทั้งความเข้มข้นที่เราจะต้องเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับหรือมากกว่าเดิมเพื่อที่จะทําให้เราไม่เสียกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็ต้องให้ความสําคัญกับการพักผ่อนนะครับ เราต้องสังเกตร่างกายของตัวเองดีๆถ้า Performance เราดีขึ้นไปในทิศทางบวกแปลว่าเราทํามาถูกต้องแล้วนะครับอยากจะบอกว่าเราสามารถทําได้นะครับเพราะทุกวันนี้เรา2คนก็ทํากันอยู่แต่ต้องวางแผนดีๆมีโปรแกรมซ้อมที่ชัดเจนล้ามเนื้อเราก็ยังแน่นอยู่นะครับไม่ได้หายไปไหนแล้วแถมยังวิ่งได้ไกลขึ้นปั่นได้ไกลขึ้นแล้วก็ว่ายได้ดีขึ้นนะครับมันก็เป็นอะไรที่สนุกดีให้ร่างกายได้ชาร์เลนจ์หรือว่าได้เจอสิ่งใหม่ๆได้ลองอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ